สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ
เป็นไงมื้อนี้ถ่ายงาน
ค่ะฝนตกครับฟ้าครึ้ม
หลังจากที่ว่าบ่ได้ถ่ายงานหลายมื้อเนาะ
แม่น
เฮาไปเที่ยวลาวกันต่อฉลอง400,000 sub โอ้ยม่วนหลาย
ม่วนหลายม่วนแรงกินก๋วยเตี๋ยวตั่วตอนเที่ยง
อืม
พักกองครับพี่น้องครับ
เออ กินข้าวหากินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวนี้
เออ
อืมเดี๋ยวค่อยไปเอิ้นเด็กน้อยซุมนั่นก่อนเด้อมัน
ไปไปไป
คือนานมาแท้
เออ เสียงไปแล้ว
มาแม่พากันเฮ็ดหยังอยู่
ใช่บ่
เก็บอันเก็บบักพริกจะค้ำกันเก็บบักพริกอยู่
เอาไว้ไว้ โอ้ย เร็วๆเนี่ย
ฮะ
เร็วๆเด้ไอ้ตั้ง
จ้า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 
โอ้ยสักสะ
ใจเย็นๆไปตัวนี้ละ
อู้ มาเร็วๆอยากแล้ว
ฮะ
อยากแล้วเร็วๆ
อยากแล้วบ่
เออ
ไอ้เตรียมตัวทาไอ้นะ
เออเร็วๆอย่าโดนเด้อเร็วๆยางน้ำมาเร็วๆโอ้ยเนาะคนแหงอยากอยู่อู้
อยากแล้ว อยากแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นะไปเดี๋ยวดีละ
เออ มาเร็วๆ
อยากแล้วมันจะอื้อพอดีละผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่ฝาดน้องเมียเราครับกันนะมาหาแน่
เอา
แกะแม่
ก็ไปโดนแท้นี่
ฮะ
ไปโดนแท้ไปเอา
ผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่จั่งใดล่ะนั่งคุหมู่
ผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่บ่แม่นบ่
เอานี่ดิ
บ่บ่บ่เราบ่อยู่เราไปธุระ
เอาน้องอุ้มคือว่าอยากแล้วอยากแล้ว
เอาอยาก
หุ่น
อยากอิหยัง
ไป
อีหยัง
ไปไปไป
ไปใส่
ฮะ
อยากเข้าดิแม่
ฮะอยากเข้า
เออ ไปเก็บเอาพี่ว่าแมนตี
เอา
มึงเข้าใจผิดหยังบ่นี่
ค่อยขึ้นไปฮอดใส่วะโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ว่ามันอยากอันนั้น
โอ้ยละเงิดหลาย
ข่อยขึ้นแต่แนวเดียวได้อเลย
บ่คิดหยังเลยแม่นบ่
เออ
อ่านกินน้องเมียกูอีกแล้วบัก
บอยข่อยบ่ได้ขึ้นหยังข่อยก็ว่าอยากก๋วยเตี๋ยวละ
ตาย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 
โอ้ยเนาะ
เขาตั้ง
เอ๊ะจิ้มมือไหม
อืมเดี๋ยว
พริกหวาน เอาอีหลีตัว
อืม
อืม
ไอ้ซื้อมาแต่
อืมโอ้ว้าวโอ้ขนาดนั้นเลย
อ่าเปิดอาการกูทันใจกัน
โอ้ยบ้านอยู่คนละบ้านละเรือนละซานเนาะเบิ่งนั่งคนละมุม
เสียนั่งตักกันบ่บ่กินก๋วยเตี๋ยว
เอา
ฮะ
ถุงนี่มันมีตอน
ฮะ
ตายแล้ว
โอ้ย เขาอยู่นี่
เบิ่งก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตัวเด้อพี่น้องหลอกลวงผู้บริโภค
เอ้า
อยู่พี่อยู่พี่
ไม่มีตอนไม่มีตอน
เบิ่งมีแต่เส้นนี่
นั่น ถ้วยนี่ผมมีแต่เส้นบ่มีน้ำ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
โอ้ยเห็นแนวเด่นวะ
ศูนย์ว่ะ
หั่นน่ะน้ำน่ะมื่นตาเบิ่งบ่หั่นน่ะ
ว่าเราเกม
โอ้ย
เขาแยกตอนแยกน้ำ
โอ
จะแม่นบ่ได้หนังสื้อ เท่าย้อนเกิดดุนซื่อ
โดนย้อนเกิดเท่า
โอ้ยเนาะ
ตอดเอากันได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันกว้าง โทรศัพท์มันมุมแคบ
โอ้บ่น้ำจะเหลือไว้เด้อกินก๋วยเตี๋ยวนะ
เออเอา
เบิ่งบอกมันตอดเอากัน
อ่ะสดเขาเนี่ยสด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 นะ อืมเข้ามามาเร็ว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 ว้าย
โอ้ยเห็นลองดากแล้วสิว่าอยากครับ
ว้าย มันก็เข้ามาใกล้กูโพด
เจ้าก็ตูดไปหาน้องเมียแหน่
อืม
โทรศัพท์ เออ
โอ้ยจะเป็นอย่าไม่อยากดังกันอุ้ย
โอ้ยับเอากัน ยับออกกัน
อย่ามาเอากัน
ยับออกกันอืมมันบ่พอมันเข้ากล้องบ่ได้
กินกัน
กล้องมันหน่อยอือ
โอ้ย
เพิ่นดีหน่อย
โอ้ถ้วย ถ้วย
มันว่าพี่ โอ้ย
ก็บอกตอดเขาคักคนเลย
ยังเสือก็สกปรกแท้
ยับอีก
หอยอุ่มออกเลย
ไปไปมุนนั่นเข้าฉากมาเด้ไปแบกบักจุกมา โอ้ยแล้วสิบ่ได้กินแล้วสิอืดก่อนอือ
เอาปี
ฮะ
ปีมีอยู่
กินกับปีหรือกินหยังวะ
กินหอยหน่อย โอ้ย หอยใหญ่
อืมกินคือกันเลย
อื้อหือกินโชยมาฮอดพี่
เพิ่นก็ให้หน่อย
อืมอันไหนก็พูดละอันเลยเอา
ปี โอ้
สาธิตวิธีจ้ำกะปิดูจ้ำจั่งใด
โอ้
อืม
สาธิตวิธีจ้ำกะปิ
มันสิถือผมเอาออกแม่
โอ้ย กินแต่กับกับปีเป่าหังกับพอแห้งแล้วยังไปใส่กันอยู่
อิหยัง
จะมาลวกกู
มันฮ้อน
บ่ได้ลวก
โอ้ติ
ปวดสมองดิ เตรียมพี่อายไม่ได้ค่ะ
บ่มีดอกมีผู้เดียวนี่แหละ
เอาผู้อ้อๆ
เฝือเรือเฝือเรือ
เอาอัน อย่าเอาคนลุงพุ่งเลยเด้อ
บ่ต้องรอเอื้อยเอาผัวใหม่ซะก่อน
เออเดี๋ยวคอยหาให้มื้อนี้แหละ
ค่อยสิมีพี่อ้ายใหม่
อย่าวาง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 แผนไล่อยู่นี่เด้
บ่ได้เป็นแผนที่ดีที่สุด
อุ้ม
บ่เคยห่วงติ
บ่ฮักอ้ายติ
บ่
หรือสิหาผู้อ้ายใหม่
พี่น้องครับนี่คือบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับ
มันเป็นหยัง
ก๋วยเตี๋ยวฮ้อน
โอ
โอ้
้
เพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเลียซั้นอุ้ม
เสร็จแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวลุย
ก๋วยเตี๋ยวเลีย
ขั้นตอนในการกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันดับแรกเขาต้องถ่ายรูปซะก่อนเพื่อไปอัพลงโซเชียลอวดหมู่
โอ้ แล้วก็มันก็จะอืดก่อนบ่
แม่น
เอามา
แล้วเขาก็ไปตีร้านเขาว่าเฮ็ดสินอึด
แล้วก็ได้หลายพร้อมเดะ
ได้หลาย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้หลายเดะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บเป็นก๋วยเตี๋ยวที่
บ่กินมันบ่
มีชื่อชื่อเสียงดังที่สุด
บ่ บ่เป็นหยัง
อันนี้ก็บ่กิน
อืมเก้าบาท
อันนี้ก็บ่กิน ไปใส่
ถ้วย
เอาพี่ไอ้มานี่
ย้านเขาถีบ
ไปหยัง
เดี๋ยวนี้
มันสิยะ
เจ้าไป
มันสิยะลูกชิ้นกู
มานี่
เพราะไอ้น่ะ
มานี่
ของอ้าย
มานี่เร็วๆ
บ่
เอาสิมาบ่มา
เอาเมื่อกี้เอ้ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วครับ อยากเคยมีลูกศิษย์เมื่อกี้เนี่ย
พี่ไปใส่เอามาแม่
มันสิลักกินลูกชิ้นกู
เอาโอ้ยสัวเนาะบ่แบ่งคนให้น้องบ่ได้ว่าหักน้องเมียหักน้องเมีย มาดิเบิ่งแล้วไปกิน
เบิ่ง
กินเบิดก่อนอย่างนี้อยาก
ไปนั่งกิน โอ้ยเนาะย้านเขากินย้านเขากินลูกชิ้น
สิแตกลูกชิ้นก่อนดอกเว้ย
มาแม่
เจ้าก็ฟ้าวกินลูกชิ้นแล้วเจ้าก็ไปนั่ง กินลูกชิ้นให้เบิด
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมบ่ทัน
อิหยังอยู่ไหน
กูกู
ไหนเบิ่งก่อน
กูมีสองลูก มึงบอกมึงมึงเสือ
เป็นอิหยัง
มึงมึงคือข้อข้อกู
เอาเถอะเอาเถอะ
มันได้ตอนนึงมันก็เอา
ถ้ามีเงาจ้ะ
อืมแขนตายเลยไหม
อืมบ่สิแม่งกินที่หลังแซ่บๆนั่น
แซ่บปะ
นี่ล่ะเขาบอกว่าคันสิกินไปกินก๋วยเตี๋ยวน่ะต้องกินลูกชิ้นก่อนคันไปทาขึ้นรถนี่รถออกก่อนบ่ได้สแต็กลูกชิ้นซ้ำ
แซ่บปะลูกชิ้นเหรอ
แซ่บอยู่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไปจากหัวเว้ย
มีหยัง
ขอส่วนอ้ายก็ได้
บัวบัว
ซ่อนยาว
ภาษาลูกศิษย์กับแพง
ยับขึ้นไปนั่งดีๆแม่ตกลงนี่ยากอีบ่ได้กินฮอดก๋วยเตี๋ยวเดะนี่
โตกรวดเปลี่ยนไหมพี่ใหญ่
โอ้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 เรื่องอ้ายสิแทนดอก
บัวบัวบ่อยากได้
อายสิแทนดอก
บ่สิให้เอา
บัว มันหน่อยปุ่นบ่พอสิมีแห้งเออเอออยู่บ่มี มันสิได้เอ็นแต่แห้งค่ะโพดเสียงสิบ่มี
โอ้ยเอาจ้าง จ้าง entertain
คือสิแพงอยู่ดอกเพราะว่ามันหน่อยคักอะ
อิหยัง
อันนั้นล่ะจ่ายเอ็นแต่แห้งก็สิได้จ่ายหนักอยู่
เดี๋ยวสิสะอื้น
แต่อื่นตัวไห้ตัวหาบ่เห็นน่ะ <laughs> ห่วยเอาอีหยังคือกินสินเบิดไว้แท้นี่
อิหยัง
โอ้ย
มันย้านเส้นเบิด มันย้านเส้นเบิดบักอันนี้ย้านเส้นเบิดบัดนี้เอา
โอ้ยเนาะ
เหลือแต่ลูกชิ้นไว้แทนที่สิกินลูกชิ้นเดี๋ยวก็ถึงน้องอุ้มลักเอาเด่นแน่ลูกชิ้นข่อยหาย
ๆถึกถึกถึกลากไปสองหน่วยสามหน่วยละ
ผู้ใดรักลูกชิ้นข่อย
ฮะ
แน่พี่อายเด้
ไผรักลูกชิ้น
ค่อยค่อย ค่อยเอาจากถ้วยนั้นมาใส่
มันตั้งนิสัย <laughs> พ่อลูกชิ้นมันคือหลายแท้วะมึงดูเบิ่งมันนิสัยบ่พี่น้องมึงดู โอ
เอาสร้าง้เจ้าข้าหายตะวิโอการลงโทษ
ว่าอยู่ไอ้อุ่มมัน คือขีบเอาขีบเอาแล้วว่ะมันคือมาเหลือลอยองค์ลงในถ้วยนี่แซ่บบ่ผู้ใหญ่บ้าน
แซ่บบ่ลูกศิล
แบบ
แซ่บบ่ลูกศิษย์
บอกพริกยังมาเผ็ด
กินแซ่บ
กินเอากินเอาเถอะ
สร้างบ่แคนตายแน่
ๆอืมโอ้ย
โอ้เอามวนมวนๆแหละมวนมวนๆพี่น้อง
พริกจี
เตรียมชมละครสั้นพี่อ้ายน้องเมียตลกสั้นพี่อ้ายน้องเมียทางช่องแพรวพราวสาวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้มื้อนี้ตอนมื้อนี้ที่ไทยน่ะ
ทุกแรง
เด็ด
เด็ดแมันบ่
อย่างเด็ด
ย่างเด็ดเลยแม่นบ่
เด็ดเพราะว่าไปเด็ดบักพริกมามันเลยเด็ด
แมน
ว้าว
อ่าบ่แมน
จังใดกะฝากติดตามชูมือซูเว่นเด้อพี่น้องเด้อเวลาหกโมงครึ่งเพราะว่าช่วงนี้คำเร็วเนาะเฮากับเปลี่ยนเวลาขยับขยายมาอยู่ที่ว่าหกโมงแรงหกโมงครึ่งยามมื้อแรง
หกโมงแรงยังมาคืน
สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์น
อืม
เนาะพี่น้องกับฝาวโกดเข้าไปเบิ่งบ่ได้สามสิบเอ็ดบ่ได้
สาม สามสิบเอ็ดไปเลยบ่ มันเกินบ่
มันเกิน
อืมโอเค
พี่น้องก็กดเข้าไปเบิ่งซุมือซุเว่นล่ะพี่น้องสละเวลาจักอันสิบนาที
สามชั่วโมง
โอ้
เบิ่งพี่อายน้องเมียแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกต่อแล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวไปนำเบิ่งไปนำก็ได้เนาะพอเติมความแซ่บความนัวซ้ำว่าน้องอุ้มเป็นผงชูรสให้พี่น้องเลยเด้เนาะ
อื แม่น
อืมเวลากินข้าวนี่โอ้ยปนคือบ่นัวแท้เนาะนี่เปิดเบิ่งน้องอุ้มโลดพี่น้อง
อ่า
ปนนัวจนเข้มพุ่นละมึงส่ง
อ่า
อยู่ใต้ตากูซะ
ญาติตัด
หยาดตับอ่ะอ้าวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนแพ้พาไปกินก่อนเขาสิรักลูกซีนหมดหมดหมดแล้วบ่หัน
เบิดแล้ว
อุ้ยตับแสบค่ะ
เอาบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า
จ้า